น้องท็อปกับน้องเทนนะครับ วันนี้มา training ต่อครั้งที่ 4 แล้ว เดี๋ยวติดตามกันครับว่าวันนี้จะมีพัฒนาการเป็นอย่างไรนะครับ จะโดดได้หมดทุกเนินหรือเปล่า นี่คือเป้าหมายของการมา training สวัสดีครับท่านผู้ชมและผู้ติดตาม FC ทุกท่านพบกับ SEVENONE Online กับผมโบ๊ท Thanarat Penjan ครับ วันนี้ผมมีนัด training นะครับ วันนี้เป็นวันเสาร์ครับ หลังจากที่ไม่ได้มีการ training มานานนะครับ เพราะว่าเรื่องโควิด -19 ทำให้เราต้องหยุดพักไปสำหรับการ training แล้วก็มีนักเรียนหลายคนที่อยู่ในโซนจันทบุรีนะครับชลบุรีระยองก็เลยไม่ได้มา แต่วันนี้มีน้องที่มา 2 คนคู่กันนะครับ คนพี่กับคนน้อง น้องท็อปกับน้องเทนนะครับ วันนี้มา training ต่อครั้งที่ 4 แล้วก็มาจาก จังหวัดระยอง แต่ว่าน้องก็ขอใบมาเรียบร้อยนะครับสำหรับการ ผ่านเข้ามากรุงเทพแล้วก็มีมาตรการที่เราก็ใส่แมสกันตลอดนะครับ อยู่กันแบบ social distancing อยู่กันแบบระมัดระวังนะครับ ซึ่งวันนี้เป็นครั้งที่ 4 ครับที่มา training นะครับ หลังจากที่ 3 ครั้งแรกก็ได้ปูพื้นฐานไป basic แล้วก็ค่อยๆ ขยับมาโดดเนินจากเนินเล็กไปจนเนินใหญ่ แล้วก็น้องได้ซื้อรถสูตรมาเป็น Yamaha YZ 250F นะครับ ซื้อมาใหม่ ครั้งนี้เป็นครั้งที่ 2 ครับที่ขี่รถสูตรนะครับ หลังจากที่ 2 ครั้งแรกขี่ KLX 230 นะครับ ส่วนคนน้องก็ขี่ KLX 140G เหมือนเดิมครับ ก็มาต่อกันในวันนี้นะครับ เดี๋ยวติดตามกันครับว่าวันนี้จะมีพัฒนาการเป็นอย่างไรนะครับ จะโดดได้หมดทุกเนินหรือเปล่า นี่คือเป้าหมายของการมา training วันนี้ตามไปชมกันกับ SEVENONE Online ครับ
หลังจากที่ให้ warm ไปแล้วนะครับ คอร์สนี้รอบนี้นะครับ เป็นการฝึก basic การขี่ลูกระนาด จัดท่านี้ พี่ใหญ่นะครับกำลังฝึกระนาดอยู่ครั้งแรก สวย ยกที่ 2 ของการ training ลูกระนาดครับ จับเป็นคู่สวยครับ ส่วนน้องเล็กนะครับ ด้วยตัวรถค่อนข้างจะขี่ยาก เลยทำให้บอกภาคการขับขี่ล่วงหน้าไปก่อนนะครับ ได้แล้วเร็วขึ้นแล้วตัวเล็ก เร็วทั้งคู่แล้วครับ ตอนนี้ทั้งสองคนเนียนขึ้นแล้วนะครับดูคนน้อง นี่ครับ ทีนี้ให้ขี่เต็มสนามขึ้นมาครับ หลังจากที่เมื่อสักครู่เก็บระนาด ทีนี้เป็นฮีทสุดท้ายของวันนี้นะครับ หลังจากที่เทรนกันไป หลายเนินครับ เนินระนาด เดี๋ยววันนี้มาดูกันครับว่า ครั้งที่ 4 นะครับ เก็บได้ทั้งสนามแล้ว ท่านผู้ชมที่ติดตามมาตั้งแต่ การ train ครั้งที่1นะครับที่ใช้ KLX 230 แล้วก็เปลี่ยนมาเป็น YZ 210F ขี่รถสูตรเต็มรูปแบบแล้วนะครับ เรียบร้อยครับ จบไป
ตอนนี้ก็ได้ training เสร็จสิ้นไปเป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับน้องท็อปแล้วก็น้องเทนนะครับสองพี่น้องที่เดินทางมาจากจังหวัดระยองเป็นในรอบ 3-4 อาทิตย์เลยนะครับหลังจากที่สถานการณ์เริ่มคลี่คลายลงนะครับแล้วก็น้องเนี่ยขอใบมาอยากจะมา training อยากจะมาเรียนนะครับก็มีมาตรการที่ใส่แมสกันตลอดนะครับคิดว่าน่าจะไม่มีปัญหาอะไร วันนี้ก็ได้ train ไปเป็นครั้งที่ 4สำหรับน้องท็อปนะครับแล้วก็น้องคนเล็กเป็นครั้งที่ 3 เพราะว่าครั้งที่แล้วเนี่ยเป็นอิสุกิสัยแล้วก็ไม่ได้มาก็วันนี้ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับครั้งที่ 4 สามารถเก็บได้ทุกเนินแล้วสำหรับน้องท็อปก่อนที่จะเปลี่ยนแปลงรูปแบบสนามใหม่ในวันจันทร์ที่จะถึงนี้นะครับก็ถือเป็นมาส่งท้ายมาเก็บให้หมดทุกเนินเลย ส่วนน้องคนเล็กวันนี้ก็ได้ลูกระนาดไปนะครับอาจจะ โดดไม่ได้เหมือนพี่เพราะว่าด้วยตัวรถที่พละกำลังไม่เยอะเหมือนรถ210ทำให้ได้ประมาณเท่าที่ได้ของรถนะครับความสามารถของรถประมาณนี้ส่วนลูกอื่นก็เก็บได้เหมือนเดิมครับเนียนขึ้นตามลำดับยังเหลืออีกหนึ่งครั้งนะครับเดี๋ยวพอสนามเสร็จเรียบร้อยแล้วเป็น All New โฉมใหม่แล้วก็จะมาเก็บกันสนามใหม่คิดว่าสวยงามแน่นอนเดี๋ยวผมก็จะมาช่วยออกแบบด้วยสำหรับสนามรูปแบบใหม่ยังไงแล้วคอยติดตามครับวันนี้ลาไปก่อนครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปวันนี้สวัสดีครับ